ศาสนิกชน ทุกๆท่านให้รับรู้รับทราบ ที่หลวงพ่อได้พูดกล่าวหลวงพ่อไม่ได้ตำหนิติฉินนินทาผู้ใดใครผู้หนึ่งทั้งหมดนะนะ แต่ถ้าว่ามีคนพูดว่า มีคนว่าหลวงพ่อถ้าทิดเบียร์จะบวช หลวงพ่อจะรับไหม อ้าวเขาก็ไม่เห็นไม่เห็นความผิดอะไรเขาไม่ได้ทำความชั่วเสียหายอะไร ผู้ที่จะมาบวชกันเนี่ยพระ ที่เป็นลูกน้อง ของหลวงพ่อเนี่ยตั้งสี่สิบห้าสิบองค์เนี่ยเขาก็จะต้องตรวจสอบดูว่า มีคดีความมาก่อนไหมตำรวจเนี่ยผู้ลงกับอำเภอนายูงเขาก็มี สถานีตำรวจเอาบัตรประชาชนแยงเข้าไปมีคดีดำมีคดีแดงมีมีคดีติดตัวมีมีนี่มีหนี้สินมีอะไรบ้าง ถ้าไม่มีอะไรก็เป็นคนบริสุทธิ์ใช่ไหมล่ะ แต่ว่านานาจิตตังนานาทัศนะนานาความคิดเห็น เอออันนั้น แล้วมันมีคดีฟ้องร้องไหมมีคดีอาญาไหม ถ้ามีคดีอาญาเขาฟ้องร้องอยู่เออมันก็บวชไม่ได้มันก็ต้องสะสางซะก่อนเป็นหนี้เป็นสินไหม กุดทั่งกันโทกิระโซ่โซ่โซ่มันก็ถามกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ กุดทั่งจะเป็นขี้ทูดไหมกันโทเป็นกระเทยไหมกิระโซ่จะเป็นขี้กากไหม โซ่โซ่ เป็นเป็นผู้ชายไหม อันนี้คือท่านถามก่อนที่จะบวชท่านถามอันตรายิกธรรมนะ ท่านก็ถามอยู่แล้วเราก็ตอบได้ทุกอย่าง ก็ไม่เห็นมีอะไรนะ แต่หากว่าผู้ที่จะมาบวชก็ได้แต่ว่าถึงยังไงก็ตาม ถ้าหากว่า อย่างโยมเบียร์เลยทิดเบียร์เนี่ยท่านเป็นฆราวาสท่านก็ต้องปรับปรุงตัวได้ หลวงพ่อว่า ถ้าว่าผู้มีปัญญานะไม่ใช่ว่าผู้ใดนะผู้ใดก็ตาม ในพระในวัดที่นั่งสาปราบกับนั่งอยู่กับหลวงพ่อทั้งหมดถ้ามีปัญญานะ ไปอยู่ณสถานที่ใดต้องปรับรู้จักปรับตัวรู้จักปรับปรุงแก้ไขตัวเอง เข้ากับสถานการณ์นั้นๆอยู่ที่ใดก็ได้อยู่ได้ทั้งหมดนะแต่จะไปผิดศีลผิดธรรมเท่านั้นแหละนะ ไม่ใช่ว่าเขาเป็นนักเลงกับไปเป็นนักเลงกับเขาไปเป็นขี้เหล้าเป็นขี้เหล้ากับเขา ไปคนเป็นคนเลวเป็นคนเลวกับเขาอันนั้นไม่ไม่ถูกนะ ถ้าเขาเป็นคนดีกลุ่มคนดี เขาเป็นผู้เป็นผู้มีศีลมีธรรม เราเข้าไปในอยู่ในกลุ่มนั้นเราคิดว่ามั่นใจว่ากลุ่มนั้นเป็นผู้มีศีลมีธรรม เราได้ศึกษาดูแล้วได้ฟังดูแล้วเห็นแล้ว เป็นผู้มีศีลมีธรรมอยู่ในหลักพระธรรมวินัย แล้วเข้าไปแล้วก็ต้อง อ่อนน้อมถ่อมตนอยู่ในหลักพระธรรมวินัยนั้น มันถึงจะอยู่อยู่ด้วยกันมากมายขนาดขนาดไหนก็ได้ เรารู้จักกาลเทศะ การสถานที่บุคคล ในการนี้เราควรปฏิบัติตนอย่างไรสถานที่อย่างนี้เราควรปฏิบัติยังไง บุคคลกลุ่มนี้เมื่อเข้าไปหาแล้วควรปฏิบัติตนอย่างไร มันอยู่ในหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้านะ อัตถันอัตถันยุตาอัตตัญยุตามัตตัญยุตาปริสัญยุตาปุคระปโรปรัญยุตา ก็อยู่ในหลักธรรมคำสอนของพุทธะใกล้ๆสรุปก็คือการ การวางตัว ให้รู้ให้รู้จักในการ วางตัว ไปอยู่ณสถานที่ใด ถ้ารู้จักการวางตัวมัน ไม่มีปัญหาอะไรทั้งหมดนะนะ ถ้าไปที่ไหนขวางหน้าขวางหลังก็ไม่ได้ละเดือดร้อนวุ่นวายนะ ถ้าวัด บวชเข้ามาแล้วใช่ในขณะที่บวช ห้าพรรษานะต้องอยู่ในโอวาทก่อนนะ ที่ว่านิสัยยังไม่หมดหมดตะกะยังอยู่ในยังนิสัยยังขอนิสัยอยู่ เราก็ต้องอยู่ในความงบสงบงบเงียบแต่ถ้าทำว่าเมื่ออายุมีพรรษาขึ้นมาเราพร้อมที่จะแสดงความคิดเห็นได้ พร้อมที่จะแสดงธรรมได้โปรดได้แสดงความคิดเห็นได้แล้วก็พูดพร้อมที่จะพูดได้นะ พร้อมที่จะพูดได้แสดงได้ในเมื่อจุดนั้นมาถึงนะ ไม่ใช่ว่าเราจะปิดไว้ตลอดไม่ได้มันก็ต้องเปิดเพราะว่าหลักธรรมคำสอนของพุทธะเนี่ย มันต้องอาศัยบอกซึ่งบอกกล่าวซึ่งกันและกัน เมื่อรู้สิ่งไหนควรจะรู้จะไหนก็ควรจะบอกก็ควรจะบอกนะ อย่างภาษาริบุตรก็เหมือนกัน ไปเมื่อท่านจะไป ไปพบพระอาจารย์ชีไปพบอาจารย์ชีครั้งแรก ไปถามว่าท่านอาจารย์ชีท่านเลื่อมใสศาสดาไหนท่านบวชมาจากที่ไหนท่านเป็น นักบวชนักพจน์อย่างนี้นะท่าน อยู่ในฟอร์มอย่างนี้ ท่าน เลื่อมใสนับถือ ศาสดาใด ท่านอาจารย์ชีก็บอกว่าเรานับถือพระพุทธเจ้า พระโคดมพุทธะ ท่านได้ตรัสรู้พระอนุตตรสัมมาสัมโพธิญาณ ผมขอศึกษากับท่านได้ไหม อาจารย์ชีเป็นเป็นทั้งที่เป็นพระอรหันต์แล้วนะ ท่านก็ยังถ่อมตนเออ อาตมาก็พูดก็ได้อยู่แต่ว่าจะให้แสดงให้กว้างขวางไม่ได้เพราะอาตมาก็บวชใหม่ เอาทั้งท่าน หัวใจของ หัวใจของธรรม ของที่ท่านได้ศึกษามานะคือจุดไหนที่เป็นจุดที่สำคัญ พระอาจารย์ชีก็เน้นเลยว่า เยธรรมาเหตุตภวาเรื่องเรื่องทั้งหลายเกิดมาจากเหตุ ถ้าเหตุดีผลก็ดีถ้าเหตุเร็วผลก็เร็วเพราะนั้นพระองค์ให้ดูปรับปรุงแก้ไข ที่เหตุ เท่านั้นแหละ ภาษาลิบุตรได้สำเร็จพระโสดาบันฟังจบเท่านั้นใครๆไปย้อนมาหาตัวผู้รู้คือใจ นี่แหละหลักธรรมคำสอนของพุทธะถ้าเราได้ศึกษาในแง่มุมต่างๆก็อย่างที่หลวงพ่อได้พูดได้กล่าว วันนี้ก็ได้พูดมากนะลูกหลานนะ พาลูกหลานที่ฉันอาหารคงจะหิวอาหารมั้งเพราะว่าเป็น โยมเบียร์ทิศเบียร์มาก็เลยพูดเรื่องราวต่างๆให้ <laughs> ให้ได้ฟังหลายรสหลายชาตินะ เออเอาตอนนี้ไปพระสงฆ์จะอนุโมทนาให้พรนะตรงนี้นะรับพรนะลูกหลานนะ ยะถาวาริวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจจตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนาราสุยะธามณิโชติระสุยะถา
สัพเพ ติโย
วิวาชันตุสัพพะโร โค วินัสตุมาเต ภาวัตวันตารายโย สุขีทิ คายุโก ภาวะอภิวาทนาสิลิสานิจังวุธาปจายโน จัตตารโอธรรมาวัฏานติอายุวัน โน สุขัง ภาลังกาเลดาดันติสาปัญญา วาดันยุวิตมัชลา ดินนางอริเยสุ อุสุภูเตสุตาดิสุ เวปัสสันนมนาตัสสาวิปุราโหติดักขินา เย ตัถะอนุโมดันติเวยาวัจจังกรนติวา นาเตนาดากินาโอนาเตปิปุญญัสสะภากิโน ตาสมาดาเดอปติวานาจิตโตยะถาดินังมหาพลัง ปุญญานิปลโลกัสเมงปาติทาโหนติ ปานินันติภวตุสาภมังกาลัง
ราคันตุสัพพเทวตา
สามบามุทธานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเนวตา สามบาธัมมานุภาเวนะสดาโสทีภวันตุเต ภาวะตุสาภมังกาลังราคันตุสาปเนวตา สามบาสังขานุภาเวนะ สดาโสที ภาวันตุเต